อร่อยๆกันค่ะทุกคน มากินขนมงากันนะคะก็ซื้อมานะคะ3ลูก10บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ ขนมงาอุ่นๆร้อนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ กินขนมงากันนี่เองนะคะ ขนมงานี้ ก็จะเป็น ไส้ข้างในนะคะ ก็จะอร่อยมากเลยนะคะ เขาเรียกขนมงาเนาะ แล้วก็คล้ายๆไข่หงส์นะคะ แต่ว่าเขามีไส้ข้างใน แล้วก็มีงาข้างนอกนะคะ ก็เลยถามคนขายก็บอกว่าขนมงานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แป้ง บางนะคะ กรอบ ข้างในนุ่มนะคะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม นี่ แป้งข้างในเป็นถั่วค่ะ รสชาติดีค่ะ นี่ เราสามารถกินกับ ชากาแฟได้นะคะ มากินขนมงากันค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยมากค่ะ ข้างในจะมีไส้ ถั่วนะคะ แป้งเขาบางกรอบอันนี้ซื้อมาค่ะ ขายที่แถวไปรษณีย์ตูน้ำพระอินทร์นะคะ เป็นร้าน ขายกล้วยแขก ขายขนมงา ขาย ขนมไข่นกกระทากล้วยทอดอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่า ขนมงาเขาอร่อยจริงนะคะ ก็มานำเสนอนะคะ ขนมงานะคะ ขนมไทยของเรานะคะ ก็มากินมาชิมให้ดูเนาะใคร สามารถไปหาซื้อทานได้นะคะ วันนี้ก็มา ส่งต่อความอร่อยให้กับเพื่อนๆนะคะ ด้วยขนมงาอร่อยๆนี่นะคะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มากินกัน